สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง Fight Me นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำกระถางประหยัดน้ำนะครับผม แนวคิดในการทำกระถางประหยัดน้ำนะครับ ก็ คือว่าเวลาเราปลูกผักนะครับผมหรือว่า ปลูกพืชผักสวนครัวเนี่ย บางทีเรามีความจำเป็นที่จะต้องไป ต่างจังหวัดไปท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็กังวลว่า เออถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่เนี่ยหรือว่าไม่มีคนอยู่บ้านนะครับผม จะมีใครรดน้ำให้พืชผักของเราหรือเปล่านะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการแก้ไขนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำแล้วก็ มาดูขั้นตอนในการทำกันครับไปเลยครับผม อันนี้นะครับก็จะเป็น อุปกรณ์ที่จะทำกระถางประหยัดน้ำนะครับผม ซึ่ง เวลาเราปลูกพืชเนี่ย พืชผักสวนครัวเนี่ย รากเขาจะหากินลึกนี่ก็จะประมาณ ยี่สิบเซนครับไม่ลึกไปกว่านี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวพอดีอันเนี้ยเป็น รุ่นก่อนหน้านี้ที่ผมทำไปนะครับมันไม่ค่อยมาตรฐานเท่าไหร่อันนี้ผมจะใช้ ตัวนี้เจาะเลยนะครับผมเจาะแค่รูเดียวนะครับ นี่ ที่เจาะแบบนี้นะครับก็เพื่อให้ เวลาน้ำที่มันเป็นส่วนเกินนะครับ มันจะระบายออกตรงนี้นะครับผม ส่วนทางเนี้ยจะเป็นตัว พื้นที่ในการกักเก็บน้ำไว้ ให้พืชนะครับเวลา ที่เราไม่ได้รดน้ำนะครับคือกระถางเนี่ย เรารดน้ำหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะอยู่ได้นาน นะครับโดยประมาณแล้ว น้ำขนาดนี้ผมว่าน่าจะอยู่ได้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะครับผม โอเคเดี๋ยวมาทำขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะใช้ อันนี้ผมจะใช้เป็นขันนะครับผม ขันพลาสติกนะครับวางไปลงในชั้น แรกนะครับผมแล้วก็จะเอาหินใส่นะครับผม ชั้นนี้เราก็จะทำการ เอาใส่ลงไปเพื่อทำการกักเก็บน้ำนะครับ ใส่ลงไปเลย โอเค นี่นะครับ ชั้นหินก็จะ มาอยู่เกินจาก จุดที่เรา เจาะรูไว้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นชั้นที่กักเก็บน้ำนะครับ แล้ว ด้านบนนะครับผมก็จะเอา ขุยมะพร้าวนะครับ รองด้านบนนะครับผม อันนี้จะเป็นตัว ดูดซับน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ นี่จะใช้เป็นส่วนน้อยนะครับ เสร็จแล้วก็นำดินปลูกลงได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ น้ำก็ ล้นออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็แสดงว่าน้ำเนี่ยมันมา อยู่ในระดับที่สูงกว่ารูระบายแล้วนะครับผม เนี่ยนะครับ อันเนี้ยอันนี้ ก็ เราก็มีน้ำกักเก็บไว้อยู่นะครับ ประประมาณนี้แล้วนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ลดน้ำเนี่ย ก็จะอยู่ได้อีกหลายวันนะครับผมตัวนี้ เราทำแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าถ้าเกิดผมไม่ลดน้ำเนี่ย ต้นพืชต้นนี้นะครับ จะยังงามอยู่หรือเปล่านะครับผมนี้ผมจะไม่ลดน้ำ เลยนะครับอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่นะครับ เป็นต้นไม้ที่ปลูกไว้นะครับในกระถางที่ ทำเอาไว้นะครับผมกระถางประหยัดน้ำนะครับผม นี่ ดูสภาพดินนะครับ ยังมีความชุ่มชื้นอยู่นะครับ ดู อันนี้คือตั้งแต่วันแรกนะครับตอนนี้ก็ อืม เจ็ดวันนะครับตอนนี้ ตอนนี้เจ็ดวันแล้วนะครับยังไม่ได้รดน้ำเลยนะครับก็คือรดน้ำแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วนี่ดูนะครับนี่เห็นไหม คืออยู่ในร่มเลยนะครับ ต้นไม้เจริญเติบโตดีนะครับ คือเรารดน้ำแค่ครั้งเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่า ดินมันเริ่มแห้งนะครับ เราก็สามารถรดน้ำลงไปได้อีกนะครับแล้วน้ำก็จะลงไปเก็บกัก อยู่ที่ก้นถังนะครับอันนี้ ไม่มีการลดจริงๆนะครับนี่เห็นไหม ดูสภาพดินก็รู้นะครับไม่มีร่องรอยการรดน้ำนะครับตะไคร่ขึ้นแล้ว แต่เนี้ย มันจะต้องพรวนดินนะครับเพื่อให้รากพืชเนี่ย เขา ได้รับออกซิเจนบ้างนะครับผม ต้นไม้เจริญเติบโตดีนะครับแล้วก็ไม่ต้องรดน้ำนะครับยาวนานหนึ่งอาทิตย์นะครับผมสามารถทำเป็นโรงเรือนได้นะครับผมเนี่ยอย่างเนี้ย เราก็รดน้ำแค่ครั้งเดียว นะครับ แล้วก็ สามารถอยู่ได้นานหนึ่งอาทิตย์นะครับผม ขั้นต่ำเลยนะหนึ่งอาทิตย์เนี่ยแต่ยังไม่รู้ว่าสูงสุดเนี่ยจะอยู่ได้กี่วันนะครับผม แต่หนึ่งอาทิตย์เนี่ยอยู่ได้อยู่แล้วนะครับแบบเราไปต่างจังหวัดหรือ ไป พักผ่อนไปท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็สบายใจได้นะครับ เราก็รดน้ำแค่ครั้งเดียว ให้โดยที่ ให้น้ำมันล้นออกรูระบายนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องกังวลเรื่อง ว่าจะมีคนรดน้ำต้นไม้ให้เราหรือเปล่านะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ หลังจากที่ผมไม่อยู่บ้านนะครับ สามวันนะครับผมเพราะผมไป พระป่าที่จังหวัดกาฬสินธุ์มานะครับก็ ผมก็ไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ ผมก็จะให้ดูนะครับว่าพื้นดินนะครับที่ในกระถางเนี่ยมันก็ยังเปียกอยู่นะครับผมยังชุ่มชื้นอยู่นะครับ โดยที่ผมไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ แล้วก็ต้นไม้นะครับก็เจริญงอกงามดีนะครับผม แต่เนี่ยมันจะอยู่ในร่มนะครับ ช่วงที่ผมไม่อยู่เนี่ยมันจะเป็นช่วงสงกรานต์นะครับอุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ องศาเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นต้นสตรอเบอรี่นะครับที่ผม ทำคลิปสั้นไปนะครับ ก็บางส่วนก็เอามาลองปลูกในนี้นะครับ ก็เจริญงอกงามดีนะครับผม อันนี้เป็นถังแรกนะครับที่ผมทำนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูถังที่สองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นถังที่สองนะครับที่ผมได้ทำไว้นะครับ นี่นะครับ ตอนแรกเนี่ยต้นนี้นะครับ ยังไม่มีใบแตกออกมานะครับตอนที่ผม เอาลงมาปลูกครั้งแรกนะครับ ตอนนี้ก็ แตกใบออกมาเยอะเลยนะครับนี่ ต้นนี้นะครับ พื้นดินก็ชุ่มชื้นนะครับผม รดน้ำแค่ครั้งเดียวนะครับผม อันนี้ก็ทำผมทำก่อนที่ จะไปที่ กาฬสินธุ์เหมือนกันนะครับ แต่เป็นถังที่สองที่ทำหลังจากที่ทำถังแรกไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมีต้นสตรอเบอรี่นะครับที่ผม เพาะไว้นะครับแล้วก็เอามาปลูกในนี้เหมือนกันนะครับ นี่ต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ทางฝั่งนู้นอีกต้นหนึ่ง นะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผม ทำเหมือนกันนะครับเจาะรูระบายน้ำแค่รูเดียวนะครับนี่นะครับ นี่แล้วก็ช่วง ระยะ ที่เติมดินแล้วก็เติมชั้นหินนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณยี่สิบเซนนะครับผม ใช้ได้ครับ เยี่ยมเลยครับผม โอเคครับหลังจากที่ทำการทดลองทำกระถางประหยัดน้ำนะครับ ก็สรุปผลได้ว่าใช้งานได้จริงนะครับผมสามารถ เก็บความชื้นไว้ได้นานนะครับมากกว่าสามวันแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าถังแรกที่ทำเนี่ย มากกว่าห้าวันครับผม เพราะว่า ชั้นที่ทำการกัก กักเก็บน้ำเนี่ยมัน มีพื้นที่เยอะนะครับผมเวลาที่ อากาศร้อนเนี่ย น้ำในถังนะครับมันก็จะระเหยขึ้นมานะครับทำให้พื้นดิน เหนือชั้นน้ำขึ้นมานะครับมันมีความชื้นนะครับผม พืชก็สามารถนำความชื้นหรือว่าน้ำตรงนั้นน่ะไปใช้งานได้นะครับแล้วก็ เราก็จะประหยัดน้ำมากนะครับ ผม เติมไปไม่แน่ใจว่ากี่ขันนะครับแต่ว่า มากกว่าสองขันแน่นอนนะครับเพราะมันจะมีที่ไปอยู่ที่ชั้นดินแล้วก็ที่ลงไปที่ชั้นกักเก็บน้ำนะครับผม โอเคครับ ถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็ ใครอยากทำตามนะครับก็เอาไปทำได้นะครับผม ก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอ๋อแล้วเดี๋ยวก็จะมีคลิปที่ไปเที่ยวกาฬสินธุ์นะครับตอนนี้ก็กำลังตัดต่ออยู่นะครับ มารอชมกันนะครับว่าคลิปต่อไปจะเป็นยังไงนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ